เศร้าอะเสียใจอะเห็นแล้วแบบทำไมหุ่นฉันมันพังได้ขนาดนี้ฉันอยากแบบไปตายแล้วเกิดใหม่เลยอะ สวัสดีค่ะชื่อมี่ค่ะอายุ 42 ปีค่ะวันนี้ตัดหนังหน้าท้องครบ 3 เดือนแล้วค่ะ จากเมื่อก่อนที่แบบพุงลงมากองเป็นชั้นๆๆๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมีรอยแตกเยอะค่ะแต่ว่าไม่ได้กังวลเรื่องรอยแตกกังวลเรื่องหน้าท้องที่มันยื่นมากกว่ารอยแตก แย่มากรู้สึกไม่โอเค ดูหลายที่นะคะแต่ก็เลือกที่คิวค่ะเพราะว่ามั่นใจในฝีมือคุณหมอจำแล้วก็ทีมงานทุกคน ตอนที่เห็นสะดือที่คุณหมอทำให้กับรีวิวคนอื่นนะคะเห็นแล้วก็แบบโหประทับใจเลยค่ะอยากได้สะดือแบบนี้เป็นสะดือในฝันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วค่ะดีใจมากหลังจากตัดหนังหน้าท้องไปคือชีวิตเปลี่ยนตอนนี้ก็ happy มากเลยค่ะหน้าท้องเราแบนเราใส่อะไรก็สวยไปหมดแต่งตัวง่ายขึ้นค่ะสะดือมันเป็นแบบสะดือทรงฮอลลีวูดเป็นยาวๆเป็นเหมือนแบบเพชรอะไรอย่างเงี้ยชอบเลยต้องขอบคุณคุณหมอจำนะคะที่เสกหุ่นสวยๆให้ สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจตัดหนังหน้าท้องนะคะก็แนะนำที่คิวเลยค่ะคุณหมอจำสุดยอดมากๆเลยค่ะตัดแต่งหนังหน้าท้องได้สวยสะดือสวยหน้าท้องมีซิกแพคค่ะเป็นร่อง 11 ค่ะแผลนะคะต่ำมากค่ะ ถ้าใครชอบหน้าท้องของมี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ